เนาะนั่นแหละครับ แต่วันนี้ต้องบอกปุ๋ยน้ำครับ ที่ฉีดตอนไหน ข้าวได้กินตอนนั้นเลย
เออ
จะตื่นมาฉีดตอนตีสองก็ได้ละเมอครับ
เออ
แบกถังฉีดยามาพ่น <laughs> คือ
คิดคิดผลไม้ลงบอกผมไม่ได้ทุเรียน
เอาง่ายคือฉีด ฉีดตรงไหนกินตรงนั้น
ได้ทุกอย่าง
แล้วปกติพืชอ่ะ
คิดก็คิดเป็น
พืชเขาจะกินแค่ใบกับแค่ราก แต่ตรงนี้ครับ ต้นอะไรได้หมดเลย
คนอะไรของคนนั้น
ครับ เพราะมันเป็นต้องบอกว่าตัวนี้ครับเป็นออร์แกนิกนะครับ ปกติแล้วทำนาพี่ฉีดกี่รอบ
ใส่ นั่น
สอง
สองรอบสองรอบสามรอบเลยเอาไปวันเดียวบางทีไม่งามก็โป้ยใหญ่ต้องเจียง
กี่รอบ
ลุกไปก็ทีลานี่ลูกกว่า
ประมาณสองรอบสามรอบเนาะ
ใส่กางเกง
ตอนตอน
ว่าไหนแดงๆก็ไปโป้ยเยี่ยแกมันงาม
ตอน ตอนนี้เราหว่านไปหรือยังปกติจะเป็นนาหวานหรือนาดำพี่
ก็นี่กำลังจะเริ่มกำลังจะเริ่มเลย
หวานเนาะ กำลังจะเริ่มใช่ไหมครับ
จ้ะ
อ่า
บางคนก็หวานบางคนก็ยัง
อ๋อถ้า
แต่เองนาลุ่ม
อ๋อ
นาลึก
ครับผมครับผมโอเค ถ้าเรายังไม่ทันหว่านให้เราใช้ตัวนี้ก่อนเลย
เออ เออ เจียงไปเลย
ช่วงเตรียมดิน
อ่าช่วงเตรียมดิน ต้องบอกว่าหนึ่งขวดนะครับ ใช้ได้ถึง
เวลาเองไถใช่ไหม
ใช้ได้ถึงสิบห้าไร่
ไถแล้วมันหวานเร็วเนาะ
โอ้
สิบห้าไร่พี่ วันนั้นผมเพิ่งไปฉีดไร่อ้อยที่นครสวรรค์มา
เออ
อืม
เออ
อ้อยเขาลงไปประมาณเดือนกว่า
ตอนหวานข้าวตอนลงเร็วดิ
เนี่ยครับหนึ่งถุงกับอันนี้หนึ่งขวด
อ่า
สิบห้าไร่เชื่อไหมครับ ฉีดไปฉีดมาครับวนอยู่ไม่รู้กี่รอบ ยังไม่หมดเลย
อ่า
<laughs> รวมๆแล้วก็ยี่สิบไร่ได้
อืมก็ขีดแล้วเนาะ
ผมบอกว่ามันมันมันลดต้นทุนได้จริงตรงนี้นะครับ
เนี่ย
อ่ามันลดต้นทุนได้จริง ถ้าวันนี้เรายังไม่ได้หว่านนะครับ ให้เราฉีดตรงนี้ก่อน นะครับอ่ะเนี่ยหนึ่งถุงเนี่ยผสมน้ำได้พันลิตร อ่ะลองต้องบอกว่า เขาฉีดพ่นไปสามวัน ค่าดินมันจะกลับมาเป็นกลาง อ่า เป็นกลางคืออะไรครับ มันเหมาะกับการที่เราจะเพาะปลูกตรงนี้ อย่างที่ผมพูดในตอนแรกดินดีปลูกอะไรก็งามแต่ถ้าดินไม่ดีต่อให้เราจะอัดปุ๋ยไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่
เออ แม่แต่ไปแต่มาเจ๊ตายพูดเลยเลยเนี่ย
ซื้อซื้อปุ๋ย ซื้อปุ๋ยซื้อปุ๋ยกระสอบละพันกว่าบาท แต่พืชมันรับได้แค่ร้อยกว่าบาท
เดี๋ยวนี้พันห้าพันหกแล้วก่อนหกร้อย
แม่นครับแม่น
เดี๋ยวนี้ขึ้นต้องครึ่งต่อครึ่งเลยแต่ว่าสองพันนะพี่นา ยูเรียก็ดินตายเลย
นั่นแหละครับเนาะก็
ขึ้นใหญ่เลย
ครับวันนั้นผมไปที่บ้านผมที่เชียงรายนะครับเนาะพอดีไปช่วงที่เขาลงสูตรหนึ่งไม่ทัน
เออ
แต่ข้าวเพิ่งจะเริ่มโผล่ผมก็เลยให้เขาใช้สูตรสอง นะครับ ที่นี่ฉีดพ่นใช้โดรนหรือว่าใช้คนฉีด
คนคน
คนด้วยใช่ไหมแต่ที่นู่นเขาจะใช้โดรนเลย
เออ
นะครับ เขาใช้โดรนห้าสิบไร่เขาใช้แค่ขวดเดียว
เออ
ห้าสิบไร่นะพี่ใช้แค่ขวดเดียว
บ้านเองเอาจะถังขีดเลย
ครับ แล้วตอนนี้นะครับ สูตรหนึ่งไม่ได้ใช้ใช้ได้สูตรสองทีนี้มองมองแทบไม่เห็นใบเลยพี่เห็นแต่รวง
เออ
ตัวนี้จะเป็นในเรื่องของรวงนะครับข้าวเม็ดเต็ม
รวง เออ
นะครับตรงนี้
พอเขาจะปูที่เที่ยงต้องท่องไอ้ก็ท่องไปเลย
ครับผม
เที่ยงกูเอาเองไว้ไงที่เที่ยง
ครับผม หรือเริ่มตั้งท้องเมื่อไหร่
อันที่แดงๆอ่ะนะที่เที่ยง
อ่าแล้ว เราฉีดช่วงไหนได้
เพราะเขาเองจะท่อง